หม่อมราชวงศ์ดิษนัดดาดิศกุลผู้อำนวยการโครงการพัฒนาดอยตุงมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์กล่าวว่าการดำเนินงานโดยลดรายจ่ายด้วยการแจกจ่ายชุดสามพร้อมประกอบด้วยพร้อมกินพร้อมปลูกพร้อมเพาะคาดว่าผู้ร่วมโครงการประมาณหนึ่งล้านคนจะลดรายจ่ายได้ประมาณคนละหกร้อยบาทหรือรวมแล้วหกร้อยล้านบาทในช่วงสี่เดือนแรกนอกจากนี้ยังเพิ่มรายได้ด้วยการแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์พืชระยะสั้นที่ตลาดต้องการแก่ผู้ประสบอุทกภัยจำนวน สามหมื่น รายซึ่งจะเป็นกลุ่มเกษตรกรที่จังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคัดเลือกมาให้เพื่อให้สามารถรวมกลุ่มช่วยเหลือเกื้อกูลกันสร้างผลผลิตที่ยั่งยืนและพัฒนาเป็นชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงต่อไป ส่วนประชาชนผู้สนใจนะครับสามารถร่วมสนับสนุนชุดสามพร้อมกับโครงการได้ในราคาชุดละสองร้อยห้าสิบบาทหรือให้การสนับสนุนได้ตามความประสงค์โดยการบริจาคด้วยตัวเองที่อาคารสำนักงานมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงสวนลุมพินีหรือบริจาคผ่านบัตรเครดิตทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แม่ฟ้าหลวง ดอท โอ อาร์ จี สแลช กล้าดีและบริจาคโดยฝากหรือว่าโอนเงินเข้าธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารกสิกรไทยและธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงโครงการฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้ประสบอุทกภัยโครงการกล้า...ดีครับ